กรณีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะคล้ายเทวรูปในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ได้ก่อให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนในสังคมโลก ประเทศไทยขอชี้แจงอย่างชัดเจนว่าการดำเนินการนี้ไม่เกี่ยวข้องกับศาสนา ความเชื่อ หรือการดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่เป็นการดำเนินการด้านการบริหารจัดการพื้นที่ และความมั่นคงของรัฐ สิ่งปลูกสร้างดังกล่าว ถูกสร้างขึ้นใหม่โดยฝ่ายกัมพูชา ภายในเขตอธิปไตยของประเทศไทย ไม่ใช่ศาสนสถานที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ และถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แสดงการยึดครองพื้นที่โดยมิชอบ การรื้อถอนมีเป้าหมายเพื่อยืนยันอธิปไตยของประเทศไทย ป้องกันความเข้าใจผิดในระดับนานาชาติ และลดความตึงเครียดตามแนวชายแดน ประเทศไทยเคารพทุกศาสนาและทุกความเชื่ออย่างเท่าเทียมกัน และยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีและการทูต นี่คือการบริหารจัดการพื้นที่ ไม่ใช่เรื่องศาสนา